Mango จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่ mango.in.th เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจออีกครั้งนะครับกับเกม ARK Survival Evolved เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับช่วงแรกก็เราจะมาเล่นเครื่องโคลนนิ่งกันดีกว่านะครับ ผมต้องการแบบโคลนตัวโหดนะครับสักตัวหนึ่งแล้วก็ที่เหลือจะเป็นแกะนะครับ ผมอยากจะทำฟาร์มแกะอยู่แล้วก็ตอนนี้สังเกตดีๆนี่เส้นผมของเรานะครับ ยาวเหลือเกินเนี่ย <laughs> มาเป็นแบบหย่อมๆน่าเกลียดจริงๆเลยครับกลางหัวเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเราถอดหมวกออกก่อนดีกว่ามั้งมันดูแบบแปลกๆนิดนึงเพราะว่าช่วงแรกมันก็ชิวๆนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิ้วหายดูคิ้วดิโอ้มิยาบิทำไมวันนี้ออกกล้องไม่ยอมแบบแต่งคิ้วมาหน้านี่แบบยังกับยายซิมโอ้โห ดูแบบขี้เหร่เลยครับผมโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปเตรียมเหล็กก่อนเลยนะครับต้องการเป็น foundation ก่อน เพราะว่าตอนนี้เครื่องโคลนก็อยู่ที่ตัวผมแล้ววิ่งมาเอา foundation แป๊บหนึ่งอยู่ในตัวของกาโวนะครับ กาโวกาโวนี่ไงเจอแล้ว โอเคเตรียม foundation มาก่อนเอามาสัก10กดเกินมาเป็น15นะครับก็ดีอยู่ เอามาเกินดีกว่าเอามาขาดนะครับจะได้ไม่ต้องแบบวิ่ง2รอบอยู่ วิ่งไปกันเลยลงตรงนี้ได้เลยหรือเปล่าเนี่ยน่าจะได้อยู่มั้ง โอเคกระโดดลงมา แล้วก็ตอนนี้มีการอัปเดตนะครับน้องชายหอยก๊อตด้วยเพราะว่าตัวเก่ามันหายไปไงผมก็เลยตั้งไอ้ก๊อต2นะครับกลายเป็นน้องหอยก๊อตไปแทนโอเคก็เลยกลายเป็นกัตนี่ครับ เดี๋ยวยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้ตัวที่โหดกว่าตัวไหนเนี่ยเป็นไอ้ก๊อตกันแน่ ต้องมาเลือกดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวทีนี้มาวาง foundation กันเลยดีกว่า foundation มีอยู่19เอาแสดงว่าของเก่ายังเหลืออยู่อะ โอเคเดี๋ยววางต่อกันนะครับกับไอชุดอันนี้เลย วางไล่มาวางไล่มา ให้มันเป็นฐานแบบว่ารวมกันไปเลยครับขึ้นมาวางด้านบนดีกว่ามั้ง น่าจะง่ายกว่าโอเคประมาณนี้ คงจะแบบไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะหรอกครับ เพราะว่าผมลองวางดูแล้วรอบนึงมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย โอเควางกันมาเอาหมดเลยเหรอ ทำไมหมดไวจังเนี่ยหมดไวขนาดนั้นเลยเหรอ เกลี้ยงแล้วนะครับไม่เป็นไรครับก็เอาไว้เท่านี้ไปก่อนโอเคทีนี้ก็มาวางเครื่องโคลนนิ่งกันเลยครับมาวางพอไหมโอ้โห มันก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนี่หว่า เหมือนจะใหญ่กว่าเครื่อง teleporter อีกนะครับ ไม่พอครับไปเอาอีกรอบนึงโอ้โหโทษทีครับท่านผู้ชม พอดีแบบไม่ได้วางแผนอะไรเลย กะว่าไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่ารอบก่อนที่ผมหยิบเอามาเนี่ยผมคิดว่ามันเล็กนิดนึงไง โอเควิ่งมาใหม่ เดี๋ยวรอบนี้เอาไปสัก ครึ่งหนึ่งเลยดีกว่าเหลืออยู่58ใช่ไหมโอเค29 29กลัวจะไม่พอไหมฮะ เอามา43เลย43นี่พอแน่นอน รอบนี้ชัวร์ๆแล้วก็ไอ้แมนติคอร์ด้านบนเนี่ย ยิ่งอยู่ยิ่งลอยสูงนะครับ เดี๋ยวพอมันสูงเกินก็มันจะทะลุดินมาอีกรอบนึง <laughs> มันเป็นตัวที่แบบแปลกมากอะถึงเราจะจอดมันยังไงก็มันสามารถลอยขึ้นไปได้นะครับ โอเคมาแล้วมาวางกันต่อเลยดีกว่า วางตรงนี้ได้อยู่เมื่อกี้นึกว่าจะไม่ได้ เฮ้ย ดูเหมือนว่าเสียง Foundation มันจะเปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้ เสียงมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ มันเป็นเสียงเหล็กเลยนะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นเสียงว่าปึกๆอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราวางไม้นี่จะเป็นเสียงแบบไหน ทีนี้ก็มาวางเครื่องกันเลย น่าจะพอแล้วมั้งตรงนี้ โอเค ลองใหม่อีกรอบนึง ขอให้ด้านกว้างมันพอก็พอ ประมาณนี้ เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นเครื่อง Cloning Chamber นะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้เอาไงต่อเนี่ย ใช้ยังไง ต้องกดเข้ามาดูก่อน อ๋อ ไม่ได้แบบเชื่อมต่อ power นะครับ อันนี้ไม่ถึงเหรอ ต้องขยายหน่อยนะครับ โอเค ขยายพื้นที่ไป power ได้ไหม ได้แล้วนะครับ แล้วทำไงต่อทีนี้ ต้องเอาแบบพวกสัตว์มาใส่ก่อนเนาะ แล้วพลังงานนี่จะใช้เป็นแบบว่าอะไรอะ element หรือว่ายังไง ไม่แน่ใจครับผม เดี๋ยวไปเอาแบบว่าตัวมาสักตัวหนึ่งก่อน ตัวแรกก็ขอเป็นในแกะก่อนนะครับ พาแกะไปดีกว่า ความโหดแต่ละตัวก็น่าจะใช้แบบอุปกรณ์นะครับ เยอะขึ้น อันนี้เป็นการคาดเดาแบบคร่าวๆ โอเค แกะเรานี่ฆ่าสเตโกได้ไหมเนี่ย นี่ลองขวิด เอ้ยขวิดไม่โดน ทำไมไม่โดนเนี่ย โอ้ นี่ไง อุ้ยมีตีสวน มีตีสวนเหรอ มาได้ มาได้ เป็นการแบบวอร์มเครื่องก่อน ได้อยู่ครับ กว่าจะฆ่าได้ตีไปตั้งหลายที โอเค มายืนตรงนี้เลย ทีนี้ทำไงต่อไป ต้องลองมาดูหน้าเครื่องดูก่อน อ๋อ ตรงนี้มีปุ่มกดอยู่ กดเลยได้ไหม มันบอกให้ hold hold ก็จะเป็นการ demolish ใช้ไม่ได้เหรอ เหมือนจะมีปัญหานิดนึงครับ เครื่องไม่ทำงาน อะไรวะเนี่ย มากดตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย โดนขี้ใส่ไปด้วย2ก้อน เก็บขี้ไปก่อนดิ ทำแม่งทำแม่งอยู่นะครับ หรือว่า foundation มันเล็กไปมันก็เลยแบบใช้ไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้เครื่องก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ผมก็ใช้เวลารออยู่ประมาณ 10 นาทีนะครับ แสดงว่าอาจจะมีปัญหาบั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มันบอกให้เรากด E เพื่อทำการโคลนนะครับ ลองกดดูดิ ยังคงไม่ได้นะครับ หรือว่ายังไม่ได้ใส่ของ มันบอกให้ใส่เป็น Element Charge ลงไปนะครับ Element Charge ก็เอาในลิฟต์กันเลย น่าจะมีเยอะอยู่นะครับ โอ้โห มีเป็นหมื่นโอเค เอามา 5,000 นะครับ ของ IDBS นี่จะใช้กับของ Official ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องลองดู โอเค ใส่เข้าไปแล้วนะครับ กดโคนเป็นไงได้ไหม เหมือนจะไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เหรอ สงสัยจะต้องใช้แบบ Element Charge ของ Official นะครับ ของอันนี้น่าจะใช้ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไป craft ของ Official มากันเลยครับ ขึ้นไปด้านบนกันเลยดีกว่า มันจะใช้เยอะหรือเปล่า มันก็ไม่ได้เขียนบอกผมนะครับ ตรงนี้ต้องลองดู วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปแบบ high speed เมื่อกี้ก็ลองวางด้านบนอีกเครื่องนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ demolish ด้านล่างออก เดี๋ยวค่อยเอาด้านบนนี้ออก จริงๆก็เอาด้านบนไว้ด้วยก็ได้นะ Element Short อันนี้โอเค craft มาก่อน craft ได้ทั้งหมด 100 นะครับ จัดมาเลยครับ ทีละ100โอเค อ๋อ มันทำได้สูงสุดแค่ 100เองเหรอ โอเค เราต้องการสัก 500 นะครับ น่าจะเพียงพออยู่มั้ง เดี๋ยวทีนี้ก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ได้มาเร็วอยู่เหมือนกันนี่หว่าเฮ้ย ได้มา1,000นะครับโอเค มันได้ทีละพันของ Official ทีนี้ก็ลงไปด้านล่างกันเลยดีกว่า ถ้าเป็นของ DBS นี่ได้เป็นหมื่นนะครับ ไปกันน่าใช้ได้แล้วมั้ง โอเค ทีนี้ก็ใส่ Element Charge กันเลยพร้อม จัดไปครับ แล้วก็กดโคน ได้ไหมได้ไหม อ้าวทำไมไม่ได้อะ ลองใหม่ดิ อ๋อต้องกดปุ่ม E ค้างไว้ก่อนนะครับ ไอ้เจ้าแก่ตัวนี้นะครับใช้ Element Charge ทั้งหมด 39,000 นะครับ350 โอ้โหใช้โคตรเยอะเลยอ่ะ นี่ขนาดว่าแกะกากๆนะเนี่ยใช้เป็นหมื่นเลยเดี๋ยวกดผิด เอาใหม่ดิไม่ได้ครับ เดี๋ยวก่อนมันผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง เอาแล้วกดออกมาจากนี่ไงอ๋อต้องกดอันนี้เหรอโอเค เดี๋ยวลองใหม่ใช้เป็นหมื่นเลยใช่ไหม อันนี้มี 10,000 20,000 30,000 40,000อ่ะได้มา 40,000 เดินได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ถ้าเอาไอ้ก๊อตมามันจะกี่หมื่นวะเนี่ย <laughs> อยากจะลองไว้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเห็นเขาบอกว่าเลเวลต้องไม่เกินประมาณสัก 400-500 มั้ง โอเคไอ้ก๊อตไม่น่าจะได้ครับเพราะว่าเลเวลหลักพัน เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงว่ามันใช้โคลนไหม อ๋อได้ไงได้เลยครับ ใช้ชาร์จของ DBS ก็ได้อยู่ต้องลองครับผมไม่ลองไม่รู้ไปมาจอดตรงนี้ก่อน ลองเป็นไอ้ก๊อตดีกว่า วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ไอ้ก๊อตตัวนี้เป็นไอ้ก๊อตของแท้นะครับตัวเก่าตัวเดิมเลยเลเวลอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 1,433 คือเลเวลมันจะเพิ่มได้อีกนะครับเวลาตัวเกมแบบอัปเดตอะไรเนี่ย รู้สึกว่าตอนแรกมันจะอยู่ประมาณ 1,300 กว่ามั้ง เข้าเครื่องกันเลย เรามาโคลนเทพกันครับรอบนี้โคลนได้ไหมเนี่ย ถ้าใช้เป็นหมื่นนี่ผมว่าโคลนไอ้ก๊อตจะคุ้มกว่าลองดู โคลนได้หรือเปล่ากดโคลนไว้ครับเฮ้ยโคลนได้อยู่เว้ยเฮ้ยใช้ Element Charge ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย7ล้านนะครับ210,000โอ้ไม่ใช่7ล้านนี่หว่า72ล้านนะครับ150,000โอ้โหใครจะไปหามันได้วะเนี่ย72ล้าน คือประมาณว่าต้องเสกอย่างเดียวมั้งเนี่ย โคลนได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่มีอุปกรณ์ในการแบบโคลนมันโอเคสำหรับวันนี้ก็เราโคลนแกะกันไปก่อนมั้ง ไม่รู้ว่าจะใช้ระยะเวลากี่วันนะครับนี่จัดการในพวกนี้ด้วยมาเกะกะโอเค ลงมาก่อน โคลนแกะก็พอเอาเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ดงไอ้แดงมาด้วย ใจเย็นใจเย็นนี่แค่ลองเชิงเฉยๆ โอเคเข้ามา โคลนแกะนี่แหละรอบนี้ ลงมาแล้วครับ ทีนี้ก็กดโคลนกันเลยดีกว่า เวลากด E ทีเดียวนี่เหมือนจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ต้องกด E ค้างนะครับแล้วก็กดอันนี้ จัดการ ทำการเปิดการโคลนโอ้โห เท่เว้ยเฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่ ดูเท่เลยทีเดียว เดี๋ยวลองดูตัวเรานี่เวลาอยู่ใน barrier นี่เป็นยังไงบ้าง อ๋อตัวเรายังปกตินะครับ สุดยอด แต่มองไปด้านหลังนี่อลังการนะอลังการมาก เอฟเฟกต์มันดูดีเฮ้ยแล้วก็มิยาบิคิ้วขึ้นแล้วเหรอคิ้วขึ้นแล้วนะครับ ส่วนระยะเวลาในการโคลนเจ้าแกะตัวนี้นะครับอยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะครับ 31 นาทีนะครับผมก็ไม่ถือว่านานมากครับ เห็นก็บอกว่านานสุดนี่จะอยู่ประมาณ 4 วัน โอ้โห 4 วันนี่จะเป็นตัวระดับไหนเนี่ย เอา Godfather ก็มาเขาเหรอ แสดงว่าเมื่อกี้ผมเผาไฟไปทีเดียวนะครับ ทุกคนนี่แตกตื่นหมดเลย ขี่ได้หรือยังเนี่ย รอการขี่อยู่ โอ้เสียดายยังขี่ไม่ได้นะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวทีนี้ก็ไปตามหาจับนะครับไอตัวใหม่กันเลยดีกว่า ตัวใหม่ที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายกับสเตโกซอรัสนะครับ มันจะหาได้ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ผมว่ามันจะอยู่แถว grassland แน่นอนครับ อันนี้คือการคาดเดาชัวร์ๆเดี๋ยวลองมาดูแถบนี้ดูก่อน จะมีไหม มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ตรงนี้ก็มีพวกแบบสายพันธุ์กินเบอร์รี่นะครับเยอะอยู่ เดินหน้าต่อไปเจอสไปโน2ตัวนะครับ จัดการตัวนี้ก่อน นี่เรียบร้อย ตัวสีแดงนี่เฮ้ยสีสวยว่ะ ผมว่าผมจับตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เป็นของแถมในการพันนี้ สีสวยมาก โอเค เดินมาครับ ลวดลายนี่ detail ชัดแจ๋ว ชอบมากสีนี้ จัดมาเพื่อนจัดมา เดินมาเดินมา นี่ยิงต่อ โดนอยู่ โดนอยู่ วิ่งต่อไปวิ่งต่อไป โอ้โห วันนี้เป็นวันแห่งสไปโนหรือเปล่าเนี่ย สไปโนเพียบเลยนะครับ ยิงต่อไป อย่าไปตีกับแองคิโลดิเฮ้ย วิ่งหนีไปก่อน แสดงว่าใกล้ร่วงแล้วนะครับ จัดต่อเลยเรียบร้อยครับผม โอ้โห ยิงเกินไปดอกนึง เดี๋ยวต้องจัดการตัวนี้ก่อน เมื่อกี้สไปโนนี่ตีมีไฟขึ้นด้วยนะครับ แสดงว่าเป็นธาตุไฟแน่นอน โอเค สไปโนสลบไปแล้วนะครับ เรียบร้อย ต่อด้วยตัวนี้กันเลย นี่เอาให้สลบก่อน อย่าไปตี อย่าไปตี เดี๋ยว taming ลด ยิงต่อไป เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย เอาให้ตัวนี้สลบก่อน ทำไมตัวนี้ไม่ยอมสลบง่ายวะเนี่ย สลบยากกว่าสไปโนอีกนะครับ นี่จะหนีไปไหน เอาให้ร่วงมา โอ้ยังไม่สลบอีกเว้ยเรียบร้อยครับ กว่าจะสลบโคตรนาน เลเวลสไปโนนะครับ อยู่ที่ 200 เป็น Eternal Spinosaurus นะครับ กัดแล้วก็ติดไฟได้ด้วย แล้วก็ยาตอนนี้ผมลืมเอามานี่หว่า โอเค เดี๋ยวใส่เป็นเนื้อน่องไปก่อนนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ น่าจะจับไม่ยากเท่าไหร่มั้ง นี่ไงขึ้นรัวๆเลย เรียบร้อยครับผม โอ้โห ไม่ต้องใช้แบบยาลดค่าหิวเลยนะครับ ชิวๆมาก ขี่ได้เลยไหมเนี่ย ถ้าขี่ได้จะดีมากนะครับตัวนี้ อ๋อ ยังขี่ไม่ได้นะครับ ต้องการที่ขี่ด้วย ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน ค่าพลังเป็นไงบ้างเอ่ย เดินมา เดินมา เดินมาเลย เดินมาเลย โอเค มาดูค่าพลังกันเลยดีกว่านะครับ มีเลือดมาเดิมๆนะครับ อยู่ที่ 45,000 นะครับ 920 โอ้โห มาเยอะอยู่นะเนี่ย แต่ว่า damage น้อยไปนิดนึงครับ damage มาแค่ 292 เท่านั้นเอง โอเค เพิ่มไปสัก 1,000 ดีกว่า แล้วก็เลือดนะครับ เพิ่มไปด้วย รีไวไหมเนี่ย โอ้โห การรีเลือดนี่ช้ามากครับ สวยเลยครับงานนี้ ถ้าเกิดว่ามันโดนตัวที่กัดติดรูปฟันนี่ มันจะตายไวนะครับ โอเค เดี๋ยวรอพี่ยุงนี้ก่อน รออยู่ก่อน รออยู่ก่อน เดี๋ยวเราก็ไปตามหาจับตัวใหม่กันต่อเลยนะครับ โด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 ซอมโดโดหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหทำไมวิ่งไวจังเลยวะเนี่ยตัวนี้ Apex ซอมโดโดนะครับโคตรไวมาก ไปกันต่อเลยแล้วก็หมูโอ้โหหมูว่ายน้ำอย่างกับ The Flash ไอพวก Apex นี่จะไวผิดปกตินะครับกัดให้หมดกัดให้หมดนี่อวตารในเคโลนี่มังกรเราก็กัดทีเดียวนะครับ ไปหาต่อเหมือนจะไม่มีเลยเนี่ย มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวมาเก็บ airdrop ก่อนดีกว่ามั้ง ผมยังสงสัยอยู่ว่าไอปลาตัวนั้นน่ะที่เราไปจับนะครับมันไม่ใช่ปลาหรอกมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ไอตัวใหญ่ๆนะครับที่ช่วยให้เราได้ของดีเนี่ยมันจะใช้กับพวก airdrop แบบนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอเคก็ถือว่ามีของใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเก็บมาก่อนเลยดีกว่า กดมาโอเคเมื่อกี้มีขึ้นแบบเมนู creature มาด้วยครับคืออะไรก็ไม่รู้นะโอเคนะครับทีนี้ก็ไปหากันต่อเลยครับเจอม้าด้วยวิ่งหนีตัวอะไรมาไม่รู้ ไปกันไปกันเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ รู้สึกว่าจะมี Angler Chieftain นะครับมา2ตัวเลยครับโอเคนี่จับพลังสายฟ้าโอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้ตายฮานะครับเคียวกระเด็นเลยเคียวมันแยกจากกันได้ด้วยเหรอ เราน่าจะเก็บเคียวมาใช้ได้เลยเนี่ยถ้าเก็บได้นี่เท่เลยนะครับมีเคียวให้ใช้ไหมโอ้เสียดายไม่มีว่ะ มันน่าจะอัปเดตเคียวมาแบบเป็นเคียว2หัวแบบเนี้ยเท่ดี มีไหมมีไหม ตรงนี้ยังไม่มี เดี๋ยวผมว่าผมพา wyvern ผมนี่ไปตีกับตั๊กแตนเทพดูดิ กัดไปหนึ่งทีโอ้โหไม่ตายเว้ย damage เราตั้งเกือบ100 ล้านกัดตั๊กแตนเทพไม่ตายนะครับไอ้ก๊อต damage อยู่ประมาณ10 ล้านพ่นไฟทีเดียวอยู่เลย อันนี้เกรดเขียวๆหุ้ยเดี๋ยว โดนตีอลังการเลยกันครับตรงนี้ มันคือตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับโอ้ ลิงตัวนี้มาจากไหนเนี่ย ดนตรีมันแปลกๆชื่อว่าLeader นะครับ of Four World อ๋อมันเป็นตัวของไอ้ mod ที่เราใช้อยู่นี่นะครับ ดนตรีอลังการมากจับได้หรือเปล่าวะ เหมือนมันจะเป็นมิตรนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งชื่ออะไร Fallen King Kong นะครับเลเวล500ขอดูค่าสลบแป๊บหนึ่งเพื่อน มาดีก่อน ดนตรีมันดังเหลือเกิน ไม่ได้การแล้วครับงานนี้ อาจจะมีโอกาสติดลิขสิทธิ์ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมตัวเตรียมตัวตายกัดไปกัดมันมาโอ้โหสุดยอดสุดยอดโอ้โห summon เป็นโดโดเล็กมาได้ด้วยเหรอ โอ้ยมันโหดเกินไปเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยอุ้ยโอ้โหสะบัดปีกสะบัดปีกก่อนแล้ว มังกรไม่ไหวเลยครับงานนี้ ถ้าปีกก็ใช้ไม่ได้ด้วย ผมว่ามังกรผมตายแน่นอน งานงอกแล้วสู้มันเอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่รอดครับไม่รอดครับบินหนีก็ไม่ได้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้โห เป็นอมตะหรือเปล่าวะเนี่ย แย่แล้วครับแย่แล้วครับงานนี้ โอ้โห Legendary Wyvern เราเสร็จครับผมเรียบร้อย ตายทั้งคู่เลยครับเราตายโดย Leader นะครับ For World Fallen King Kong สุดยอดจริงอันนี้คือจุดที่เราตายใช่ไหม โอเคคงต้องมีการล้างแค้นนะครับงานนี้ ตัวไหนจะสู้มันได้ว่าเสียดายว่าพ่อไอ้ก้อนนะครับขี่ไม่ได้แล้ว ผมว่าตัวที่น่าจะสู้กับมันได้ก็น่าจะเป็นไททันก็อตนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นพ่อของไอ้ดำนะครับ ต้องลองดูอ่ะ โอเคไม่ได้ตายแบบมานานเลยครับหลาย part แล้ว part นี้ต้องจัดสักหน่อย เกิดมาใหม่ๆนี่มี lag นิดนึง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องเอาของกลับมานะครับส่วน Legendary Wyvern ตัวเมื่อกี้ก็ไม่เท่าไหร่ยังคงชิวๆอยู่ ไอตัวนี้ไม่ไหวแน่นอน ผมว่าเอาเป็นพ่อไอ้ก๊อตไปดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่พ่อไอ้ก๊อตพ่อไอ้ดำพูดผิด ขึ้นยังไงเนี่ย ต้องมาขึ้นด้านนี้เมื่อกี้ก็ลืมไปจริงๆไปขึ้นข้างในนี่ก็ง่ายกว่านะครับโอเคกระโดดขึ้นหลังคาก่อน เดี๋ยวเจอกันโอ้โหไอ้เครื่องนี้ทะลุหลังคามาเลยนะครับขึ้นมาดูด้านบนนี่ฮาดีเหมือนกัน ไปใหม่ไปใหม่ไปฆ่ามัน โอ้โหบินช้านิดนึง ระดับเทพก็เงี้ย บินไวไปมันก็ไม่ตื่นเต้นนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับทีนี้ก็ได้เวลาล้างแค้นกันแล้วครับผม มาลองดูกันว่าจะไหวหรือเปล่ามีท่าอะไรแรงๆบ้างวะเนี่ยกด C เหรอ กด C เป็นท่าไฟไม่ใช่ดิมันต้องเป็นท่าคลิกขวานะครับ จัดไปโอ้โหเรียบร้อย ทีเดียวตายครับเจอพ่อของไอ้ดำครับผมทีเดียวอยู่เลย ลูกสมุนนี่ไม่มีนะครับโอเค ลงมาเก็บของก่อน ส่วนร่างกายของเราก็ได้อยู่แถวนี้มั้ง สุดยอดเลยนะมึงบังอาจมาฆ่า Legendary Wyvern เราเอาโห ของในตัวมันนี่ <laughs> สุดยอดจะกานะครับอะไรวะ ฆ่าตั้งยากให้เป็นธนูกากๆนะครับกับพวกเบอร์รี่บ้าไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่ฆ่านี่แบบมีดีดของดีๆมาบ้างไหมเนี่ยอ๋อเป็นชุดเกราะอย่างดีนะครับ โอเคได้ของดีมาเพียบเลยนี่ แล้วก็มีเป็น trophy ด้วยนะครับเมกาปิเตคัส ก็ได้เป็นของ Tek นะครับเป็นหลัก เดี๋ยวเอามาใส่พลางๆไว้ก่อนดีกว่า โอเคมี armor ของพวกโมซาซอนะครับชุด Tek ด้วย แต่ชุดเกราะนี่มันจะให้มาไม่ครบนี่ ขาดเป็นถุงมือกับรองเท้านะครับเสียดายไปนิดนึง โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวมาหาของของผมก่อนดีกว่า มันมีปุ่มสแกนอยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อต้องการ element ด้วย element ไม่มีครับ อันนี้ใช่ของผมไหมเนี่ยลองดูกันดิ นี่ไงเจอแล้วโอ้โหโชคดีมากเจอของของตัวเองแล้วนะครับอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ เก็บของมาก่อนเรียบร้อยกว่าจะได้มา เดี๋ยวใส่ชุดของผมดีกว่าอันนี้ดีกว่า โอเคใส่เข้าไป แล้วก็หมวกอยู่อันนี้ เมื่อกี้เราลืมใส่หมวกด้วยก็เลยทีเดียวจอด แต่ผมว่า damage มันน่าจะแรงมากนะครับตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวลองฟาร์มเนื้อฟาร์มตัวมันดูดิให้อะไร ให้เป็นเนื้อน่องนะครับ แล้วก็เป็นพวกไม้เฮ้ยต้นไม้นี่ไม่น่าจะเกี่ยวน่าจะเป็นต้นไม้แถวนี้มั้งเออจริงด้วยโอ้โห โอเคไปหาตัวใหม่กันต่อเลยครับไม่น่าเชื่อว่าเราต้องมาสูญเสีย Legendary Wyvern นะครับที่ค่อนข้างจะบินไวนี่จัดไปเฮ้ย รอบนี้เวลาฆ่ามีลำแสงมาด้วยนะครับพ่อของไอ้ดำสุดยอดเลยลองอีกทีนึง นี่แบ่งพลังโอ้อลังการมากขึ้น การกด C นี่ยังเหมือนเดิมนะครับ การคลิกซ้ายเป็นการกัด ดีอยู่ดีอยู่อาละวาดไป จะได้จับไหมเนี่ยไอตัวใหม่เนี่ยมัวแต่อาละวาดไดโนเสาร์อยู่ แต่ก็ดีใจนะที่ได้มาเจอตัวแปลกๆบ้าง รู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยลงตรงนี้เลย ขอสักรอบหนึ่งนี่จัดไป มันต้องโหดแบบนี้เอาไปโดนผึ้งยักษ์มาด้วยนะครับ ทางจุดที่เรามาทางด้านนู้นนะครับ ก็ไม่เจอสักตัวเลยครับ เห็นเขาบอกว่ามันจะอยู่ในบริเวณ North Zone นะครับ น่าจะเป็นแถบนี้มั้ง โอเค เดี๋ยวจะต้องแบบบินหาช้าๆนะครับ อันนี้แองทีโลไม่ใช่ กลับไปก่อน ตัวไหนไม่เกี่ยวก็เต็มตัวตายได้เลย ตีพลังคำรามพิฆาต เรียบร้อยไปครับ คืนเสียงมรณะครับผมวันนี้ ปล่อยไปอีกรอบนึง เรียบร้อย โอ้โห Dragon Knight นี่ยังหล่นเลยครับ ขนาดอยู่ตั้งไกล เฮ้ย นั่นมังกรอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราเจอตัวใหม่นะครับ หน้าตาแปลกๆ ลองฆ่าดูดิ ชื่ออะไร ลองฆ่าไปดู นี่ Dragon อ๋อเป็น Dragon ธรรมดาเหรอ ไม่ทันดูชื่อนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ขึ้นมาว่า Dragon โอเค ตัวแดงๆสีอัลฟานี่อะไรเนี่ย ลองฆ่าดูดิ กลับไปครับ อ๋อ มันตายไปแล้วเหรอ ยังมองเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่าเวลาอยู่ด้านล่างนี่มันจะตัวเล็กมาก แล้วก็อันนี้เป็น Dragon Knight อีกตัวหนึ่งกับผีเสื้อยักษ์นะครับ จุดนั้น ไอตัวนี้จริงๆแล้วก็น่าจับนะครับ เดี๋ยวฆ่า Dragon Godling ก่อน ตีแบ่งพลังไปขึ้นเสียงมรณะกระจุยครับทีเดียวอยู่ ด้านนี้ต่อเลยตัวนี้ปล่อยไว้แล้วกัน แล้วก็มีเสือเทพนะครับอีก2ตัว ไอตัวด้านนู้นใช่สเตโกหรือว่าไอตัวใหม่วะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนี่คล้ายๆกับไอตัวใหม่นะครับ ใช่หรือเปล่าเนี่ย โดนงูฉกนะครับกำลังจะตายอยู่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใช่เลยครับผม อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ทันอยู่ไหมทันอยู่ไหม น่าจะทันอยู่มั้งอ้าวเรียบร้อยแล้วอุ้ยงูมางูมา โอ้มาเจอพอดีนะครับ แต่ว่าช่วยไว้ไม่ทันครับผม มาตายซะก่อน เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่รอบนึง มันน่าจะอยู่ในป่าแถวๆนี้แหละโอเค เคลียร์ไปครับผมนี่บังอาจมาฆ่าตัวที่พี่ต้องการ อุตส่าห์ตามหาตั้งนานนี่ เอาให้หมดเอาให้หมด โอเคครับ ตอนนี้ผมก็หาเจออีกตัวหนึ่งแล้วครับ ในจุดใกล้ๆกันครับผม รอบนี้ชัวร์ๆได้แน่นอนครับ โอเคมานี่เลย ตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับผมเรียบร้อยครับ ดอกเดียวอยู่มา2เลยเหรอ นี่จัดไป ดูดีๆก็คล้ายๆกับลูกของสเตโกนะครับ โอ้โห ด้านบนนี่แมนติคอร์ด้วยเฮ้ย ไอตัวนี้เราเคยจับมันมาแล้วนี่ดาร์กิ้งนะครับเลเวล1,000 กว่า โอเค กินอะไรบ้างเนี่ยตัวนี้ไม่รู้เลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะกินเป็นเบอร์รี่นะครับ ตัวแรกเลเวล300นะครับ ตัวที่2เลเวลเท่าไหร่150นะครับ โอเค จับ2ตัวเลยดีกว่า เบอร์รี่เรามีไหมเนี่ย เบอร์รี่ที่ผมไม่มีดีกว่า ผมลืมเอาอุปกรณ์ในการจับมานะครับ ถ้างั้นก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเลยดีกว่านะครับ เราจะใช้เครื่องวาร์ปกันเลย โอเค เคลียร์ไป เคลียร์ไป ฆ่าไปหมดนะครับ แล้วก็มาจอดทางด้านนี้ มังกรนี่ไม่ต้องเอากลับแล้วมั้ง เรา warp ไปคนเดียวก็พอนะครับ เวลา warp เยอะนี่ก็ใช้ของเยอะ โอเคไปกลับบ้านกันเลย warp มาตรงนี้ เรียบร้อย ถึงบ้านนะครับ แบบว่องไว เดี๋ยวเอาเป็นชาร์จมาด้วยดีกว่ามั้ง เผื่อแบบจุดตรงนู้นไม่พอนะครับ เอาชาร์จมาด้วย พกมา 2,500 โอเคอยู่ แล้วก็อุปกรณ์ในการจับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในนกยักษ์ไม่ใช่เหรอ ลืมเอามานะครับ รอบก่อนเราก็ไปสร้างแบบพื้นที่ฟาร์มน้ำผึ้งก็เลยลืมเก็บมาด้วย วิ่งมาวิ่งมา อยู่ไหนอยู่ไหน จำพื้นที่ไม่ได้สักทีหนึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะต้องแบบติดป้ายบอกทางนะครับ ยาสีชมพู1ขวด โอเค อันนี้ใช่ไหม Taming X นะครับ ใช่เลย แล้วก็มียาตื่นขวดหนึ่งโอเค เอามาแค่นี้พอมั้ง เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเอาเป็นแครอทไปด้วย เอาไปลองดูถ้าเกิดว่าไอ้พวกที่กินเบอร์รี่นะครับ มันจะชอบแครอท มีอยู่ 144 เอามาสัก 300 ดีกว่ามั้ง โอเค ประมาณนี้น่าจะพอนะครับ แล้วก็เบอร์รี่ด้วย เบอร์รี่ก็เดี๋ยววิ่งไปเอาที่คอยาวนะครับ คอยาวมีเยอะแน่นอน เบอร์รี่ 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 มีอยู่ 4,800 นะครับ เอามาครึ่งหนึ่งก็เป็น 2,445 นะครับ ทีนี้ก็กลับไปที่ North Zone กันเลยครับ ไปใส่อาหารกันเลยดีกว่า ใช้พ่อของไอ้ดำเหมือนเดิม ไป บินไป บินไป ข้อเสียของเจ้าตัวนี้ก็แค่ speed ช้าอย่างเดียวนะครับ นอกนั้นก็โอเคหมด แล้วก็เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ไปด้วย จัดการในตัวนี้ก่อน นี่กัดไปหนึ่งทีครับ เรียบร้อยกำลังแบบไล่กินคีปาบูอยู่ โอเค ได้เวลาใส่อาหารเบอร์รี่แล้ว ใส่แครอทเข้าไปก่อน ตามด้วยยาหิว โอเค เป็นไง ขึ้นไหม ขึ้นมาแล้วนะครับทีละนิด นี่ขนาดใช้แครอทยังขึ้นนิดเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ลองใช้เบอร์รี่ดู สลับกันนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์รี่เข้าไป ใส่เบอร์รี่แล้วก็ใส่แครอทไปด้วย มันเลือกกินแครอทนะครับ แสดงว่ามันชอบแครอทมากกว่า โอ้โห นี่เลเวล300นี่จับตั้งนาน ไอตัวใหม่ตอนนี้รู้สึกว่าจะจับแบบช้ากว่าตัวเก่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ความสามารถพิเศษก็ไม่ได้ดีอะไรเลยอีคาโน่ โอ้โห วุ่นวายนัก เคลียร์ไป เคลียร์ไป เดี๋ยวระหว่างที่เรารอก็ไปจัดการแมนติคอร์ดีกว่านะครับ ไปคำรามให้มันรู้สักทีนึงว่าใครโหด โอเค มานี่มา มาทางนี้ จะหนีไปไหน คำรามก่อน โดนไหมเนี่ย ไม่โดนเหรอ ตรงนี้น่าจะโดนอยู่ จัดไปหนึ่งชุดนี่ร่วงเลย ได้เป็น trophy มาด้วยครับ โอเค แล้วก็มาต่อตรงนี้เลยทะเลาะอะไรกัน เจอท่าคำรามพิฆาตนี่ตายหมดยกจอ ทางนี้ต่อเลยนี่ชุดหนึ่ง โอ้โห มีแหลกนะครับ เวลาแทนเนื้อนี่จะแหลกหน่อย ดูเหมือนว่าเราจะจับได้แล้ว1ตัวนะครับ ตัวด้านซ้ายนี้เลเวลกลายเป็น 224 นะครับผม ชื่อของมันก็คือ Kentrosaurus นะครับ ชื่อคล้ายๆกับโอ้โห พวกญี่ปุ่นเลยเนี่ย ค่าพลังเป็นไงบ้างเอ่ย เดี๋ยวก่อนตัวที่ 2 ก็ได้แล้วนะครับ ได้ 2 ตัวพอดีเลย เดี๋ยวกดออกไม่ได้ โอเค เรียบร้อยครับ ตัวที่2เลเวลกลายเป็น 449 นะครับ หน้าตาเหมือนกับสเตโกมาก แต่มันจะดูแบบว่าเท่กว่า แล้วก็ไอ้หนามนะครับ ด้านหลังนี่ยาวมาก โอเค ค่าพลังนะครับ ตัวที่ 2 นี่มีเลือดอยู่ที่ 1,620 นะครับ damage อยู่ที่ 490 เพิ่ม damage ไปก่อนเลย การอัพ damage ขึ้นเยอะนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 7,351 แล้วครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ตัวนี้ ตัวที่ 2 คือตัวแรกนั่นแหละ โอเค เพิ่ม damage ไปก่อนนะครับ มีเลือดมาเดิมๆแค่ 4,550 นะครับ เฮ้ย แต่เลเวล100ก็เลือด 4,000 ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ โอเค แต่ว่า2ตัวนี้เสียดายว่าไม่ใช่แบบคู่ผัวเมียกันนะครับ เป็นเพศอะไร เป็นตัวเมียทั้งคู่เหรอ โอเค คิดว่าน่าจะ mate ได้อยู่ แต่ตอนนี้ต้องหาแบบตัวเบาๆให้มันตีก่อนนะครับ เอาตัวอะไรเดีย โอเค ตามพี่มา แล้วก็พลอยดำด้วย ตามมาก่อน ตามมาก่อน โอเคนะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้า 2 ตัวนี้ครับ ผมคิดว่าคงจะหาคู่ต่อสู้นะครับที่คู่ควรกับมันไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าในเซิร์ฟของผมนี่จะมีแต่พวก monster นะครับ กับพวกไดโนเสาร์ mod เพราะฉะนั้นก็มันจะสู้ยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเสกนะครับพวก raptor มาสู้กับมันดีกว่า มันจะได้แบบแฟร์ๆนิดนึงนะครับ เอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับและนี่คือแมตช์แรกนะครับ raptor นะครับเลเวล500 โอ้เดี๋ยว อะไรเนี่ย พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับตายแล้ว 10 ตัวนะครับ โอ้โห ทีเดียวอยู่เลยเมื่อกี้ รอบแรกที่ฟาดไป1ทีนะครับอยู่เลย แล้วก็เป็นไงบ้างเอ่ย เลือดโอ้โห แต่ว่าเลือดเสียมาเยอะนะครับ ลดลงมาประมาณ 10%นะครับสำหรับตัวแรกแล้วก็ไอตัวที่ 2 นี่เป็นไง ตัวที่ 2 แทบจะไม่ลดเลยนะครับ ตัวแรกนี่ลดไวมาก โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปลุยแมตช์ที่ 2 ต่อเลยครับผม เอาละครับและนี่คือแมตช์ที่2นะครับคาโน่เลเวล 1000 นะครับปะทะกับ Kentrosaurus ครับผม เป็นไงไหวไหมนี่เรียบร้อยกระเด็นเลยครับ เลือดเราเป็นไงบ้าง มาดูเลือดก่อน เลือดยังชิวๆนะครับ เสียหายมาประมาณ 1,000 กว่าๆนะครับ ตัวแรก ตัวที่ 2 ก็เสียมานิดหน่อยนะครับ ตีว่าเสียประมาณ1,000มั้ง แต่ว่าในส่วนของการรีเลือดก็ไม่เท่าไหร่ครับ เรามีแพทย์สนามอยู่ตัวนี้ ไอหมูป่าแพทย์สนามมาช่วยรีเลือดหน่อยเร็วมา โอเค เอาเดี๋ยวทำอะไรเนี่ย ให้มารีเลือดจะทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนดิ ผมว่ามันน่าจะเข้าไปแบบกินเนื้อหรือเปล่าเนี่ย กินก็กินไม่ได้ เดี๋ยวพี่ช่วยเองมา โอเค ต้องเอาแบบว่าออกมาจากลู่ทางก่อนนะครับ โอเค จัดการเก็บศพ อ้าว เป็นไงเมื่อกี้ทำท่าจะกิน พอมาทีนี้แบบเงียบสงบเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่ เออ นั่นแหละ ดีมาก แพ้ไปแล้วก็เริ่มฮิวเลยครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรอบต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ผมต้องมาอัพค่าพลังก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็อัพเลือดไปที่ 130,000 นะครับ 9,491 นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น damage ไปเลยครับ ส่วน speed เอาไปที่ 500 ดีกว่ามั้ง มันจะได้แบบไวๆนิดนึงครับ ตัวนี้ก็คงไม่โหดอะไรมากมายครับผม โอเค speed ไปที่ 512 นะครับ ที่เหลือ damage ไปเลยครับ แล้วก็น้ำหนักเอาไป 2,000 ก็แล้วกัน โอเค ค่าพลังประมาณนี้ครับกำลังดี แล้วก็แพทย์สนามนะครับ เรามี 2 ตัวเป็นหมูป่านะครับ damage ตอนนี้มาตันอยู่ที่ 77,928 นะครับ แล้วก็มาตัวนี้กันเลยครับผม ตัวนี้เป็นไงบ้าง เลือดเกือบจะรีเต็มอยู่แล้วนะครับ เลือดตัวที่ 2 นี่อยู่ที่ 65,000 นะครับ 976 ครับผม แล้วก็ทีนี้ก็อัพ damage ไปครับ ส่วน speed นี่จะเอาเท่ากับไอตัวแรกนะครับ อยู่ประมาณ 512 ครับ เพิ่มไปก่อน เพิ่มไปเพิ่มไป โอเค speed อยู่ที่ 512 น้ำหนักเอาไปที่ 3,000 นะครับ ที่เหลือเป็น damage ไปเลยครับ Damage จะได้เท่าไหร่ไม่รู้ มาดูกัน damage ตอนนี้ครับมาหยุดอยู่ที่ 37,095 นะครับสำหรับตัวที่ 2 แล้วก็การใช้หมู 2 ตัวนี้รีเลือดโคตรไวนะครับ บอกได้เลยว่าไวมาก เอามาจอดไว้ตรงนี้ก่อน สถานการณ์เคลียร์แล้ว เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันนะครับ แมตช์สุดท้ายกัน ระหว่างทีเล็กเนี่ยครับกับตัวเรา เดี๋ยวทีเล็กรอบนี้เอามาสักเลเวล 10,000 ได้เลย เพราะว่าเราอัพค่าพลังไปแล้วไง โอเคนะครับ ทีนี้ก็ไปลุยแมตช์สุดท้ายกันต่อเลยครับผม เอาละครับและนี่คือแมตช์สุดท้ายนะครับ Kentrosaurus นะครับปะทะกับทีเล็กเลเวล 10,000 นะครับผม2 รุม 1นะครับรอบนี้เป็นไงไหวไหมน่าจะไหวอยู่มั้ง โอเคได้อยู่นะครับ เลือดเราหูยเลือดเราออกเลยว่าตัวหนึ่งแต่ว่าทีเล็กก็เกือบจะตายแล้วครับสู้ไปสู้ไปเรา น่าจะชนะอยู่ครับกันนี้จัดต่อโอ้โหกระเด็นเนี่ยครับกระเด็นไปนู่นเลยทีเล็กเกือบตายเหมือนกันเนี่ยตัวแรกนี่เลือดล่อแร่เลยครับจาก 130,000นี่เหลืออยู่ที่ 40,000 กว่าๆนะครับตัวที่ 2 เป็นไงเสียหายมาหลายหมื่นเลยเนี่ยตัวที่ 2 อยู่ที่ 18,000 นะครับสำหรับเลือดตัวที่ 2 นี่เสียเลือดน้อยกว่าตัวแรกนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่สูสีนะครับแบบนี้โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่ากันใน part นี้ก็เดี๋ยวเราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามลงใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ